สวัสดีครับ เรามาดูขั้นตอนวิธีการสั่งซื้อสินค้ากับบริษัท วิโว่ นะครับ อันดับแรกให้คุณไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วีโว่ ดอท คอม ครับ หลังจากที่เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้ว ในอันดับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ให้คุณคลิกมาที่ My Account ครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใช้ Username และ Password ที่คุณสมัครสมาชิกกับ วิโว่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยครับ เมื่อกรอกข้อมูล Username และ Password เสร็จสมบูรณ์แล้วให้กดล็อกอินได้เลย เมื่อคุณล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ให้กดปิดในส่วนของ Alert ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ในหน้า Back Office เรียบร้อยแล้ว ให้คุณคลิกไปที่เมนู Store ด้านบนได้เลยครับ หลังจากที่คลิกไปที่เมนู Store ด้านบนเนี่ย ก็จะมี สี่ แพ็กเกจแรกให้คุณเลือกนะครับ เป็นแพ็กเกจที่คุณสามารถเลือกซื้อสินค้าพร้อมกับตัว Smart Watch ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นที่จะได้ Smart Watch ในราคาพิเศษด้วยนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าคุณคลิกเลือกแพ็กเกจที่มี Nutra แล้วก็ Sugar Buster แล้วก็ Oracle เอ ไอ แพ็กเกจ ห้าพันห้าร้อย บาท เมื่อคุณกด Choose ไปแล้วคุณก็กด Proceed without voucher นะครับ ระบบก็จะให้คุณเลือกซื้อตัว Smart Watch ในราคาเพียงแค่ สองพัน บาท เรามาลองเลือกดูนะครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะ process ราคามาให้รวมแพ็กเกจเมื่อกี้ ห้าพันห้าร้อย บาท บวกกับตัวนาฬิกา สองพัน บาทนะครับ ก็จะกลายเป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เมื่อคุณกด proceed ไปนะครับ ในหน้าระบบนะครับ ก็จะคำนวณคะแนนแล้วก็ราคาให้คุณเบ็ดเสร็จเลยนะครับ เมื่อกด Payout ก็จะสรุปราคาแล้วก็แพ็กเกจสินค้าที่คุณเลือกให้นะครับ ก็จะเป็นรายการดังนี้ แล้วก็จะมีราคาสินค้าบวกค่าจัดส่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการที่จะซื้อแพ็กเกจนี้นะครับ ก็กด remove ออกไปก่อนได้เลยครับ ในหน้า Store นะครับ ในหน้า Store เมื่อคุณต้องการสั่งซื้อสินค้า แต่คุณไม่ต้องการที่จะเลือกซื้อแพ็กเกจเหล่านี้ทั้ง สี่ แพ็กเกจนี้ก็สามารถกด Skip เพื่อข้ามได้เลยครับ เมื่อกด Skip เข้าไปแล้ว ก็จะมีแพ็กเกจสินค้าให้คุณเลือกอยู่หลากหลายแพ็กเกจครับ ซึ่งก็จะมีราคามีคะแนนที่แตกต่างกันไป เราลองมาดูแพ็กเกจแรกๆด้านบนนะครับ แพ็กเกจแรกๆด้านบนนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจสำหรับคนที่ต้องการทำธุรกิจแบบ partner ครับ ซึ่งก็จะมีคะแนนนะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เอส วี เราลองมาดูตัวอย่างแพ็กเกจนี้ครับ Personal Pack Health เมื่อคุณกดตรง Discover More เนี่ยก็จะมีรายละเอียดมากขึ้น ว่าแพ็กเกจนี้มีคะแนนทั้งหมดนะครับ สามร้อยห้าสิบ เอส วี แล้วก็จะประกอบไปด้วย Sugar Buster ทั้งหมด ห้า กล่องนั่นเอง สำหรับแพ็กเกจนี้นะครับ Personal Pack ที่เป็น Text นะครับ เมื่อกด Discover More ไปเนี่ย คุณก็จะเห็นรายละเอียดนะครับ ว่ามันมีอยู่ทั้งหมด สามร้อย เอส วี แล้วก็จะประกอบไปด้วยตัวนาฬิกานะครับ Vivo Watch Lite เอส อี หนึ่ง เรือน แล้วก็มี Lexila อีก หนึ่ง เครื่องนั่นเอง ดังนั้นนะครับในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีคะแนนแล้วก็มีราคาที่แตกต่างกันไปสำหรับ Family Master Pack เนี่ยก็จะเป็นแพ็คสำหรับคนที่ต้องการนะครับทำธุรกิจแบบ Master นั่นเอง และก็แพ็กเกจในส่วนของ Family Pro Pack เนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจสำหรับคนที่ต้องการเปิดแพ็กเกจแบบ Master Pro เราลองมาดูตัวอย่างแพ็กเกจนี้กันครับ Family Pro Pack ที่เป็น Text นะครับ เมื่อกด Discover More ไปเนี่ยก็จะมีรายละเอียดว่ามีคะแนนทั้งหมด หนึ่งพัน เอส วี และประกอบไปด้วยตัว Vivo Watch Lite เนี่ยห้าเรือน แล้วก็ Lexila หนึ่ง เครื่อง และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีแพ็กเกจอื่นๆนะครับก็จะเป็นสินค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Vivo Watch Lite มี Lexila นะครับแล้วก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ว่าจะเป็น Sugar Buster Nutra Pack แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆของ Vivo ที่มีจำหน่ายนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูวิธีการเลือกซื้อสินค้าแล้วก็วิธีการชำระเงินกันบ้าง ยกตัวอย่างเราต้องการที่จะเลือกซื้อสินค้าในส่วนของแพ็กเกจ Family Pro Pack นะครับที่เป็น Text ตัวนี้นะฮะเราก็กด Add to Cart ได้เลยครับ เมื่อเรากด Add to Cart เรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบก็จะคำนวณนะครับคะแนนแล้วก็ราคาขึ้นมาในเมนูด้านข้างนี้นะครับตรงรถเข็นของคุณ ดังนั้นแพ็กเกจนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน เอส วี และใช้เงินทั้งหมดนะครับ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนั่นเอง และถ้าเกิดว่าคุณต้องการเลือกซื้อแพ็กเกจนี้ก็กด Pay Now ได้เลยเพื่อชำระเงิน เมื่อกด Pay Now มาแล้วนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดข้อมูลการสั่งซื้อสินค้าของเราอีกครั้งหนึ่งสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับก็จะมีค่าขนส่งอยู่ที่ สามร้อย บาท และเมื่อรวมค่าขนส่งก็จะเป็นเงินอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณต้องการที่จะรับสินค้าเองนะครับไม่ให้บริษัทจัดส่งเนี่ยคุณก็สามารถติ๊กเพื่อรับสินค้าเองที่สำนักงานได้เลย เมื่อคุณติ๊กรับสินค้าเองแล้วเนี่ยนะครับค่าขนส่งก็จะถูกตัดออกไป คุณก็จะชำระเงินเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันกับสองร้อย บาทถ้วนครับ และในส่วนท้ายเนี่ยคุณก็มาดูข้อมูลรายละเอียดนะครับการออกใบเสร็จของคุณว่าคุณจะใช้ที่อยู่ตามนี้ถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะรับสินค้าเองเนี่ยเราก็สามารถติ๊กเครื่องหมายถูกตรงรับสินค้าเองที่สำนักงานได้นะครับ ในระบบเนี่ยก็จะตัดค่าขนส่งออกไป แต่ถ้าคุณต้องการให้จัดส่งนะครับสินค้าไปที่บ้านของคุณ คุณก็ไม่ต้องติ๊กในส่วนของการรับสินค้าเองตรงนี้ได้เลยครับ และในส่วนต่อไปเนี่ยเราก็มาดูข้อมูลในส่วนของการจัดส่งสินค้าอีกครั้งหนึ่งให้คุณมาเช็คข้อมูลการจัดส่งสินค้านะครับว่าข้อมูลจัดส่งสินค้านั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับหากไม่ถูกต้องคุณก็สามารถคลิกเพื่อเพิ่มที่อยู่ในการจัดส่งให้ถูกต้องได้ครับ และในส่วนของรายละเอียดถัดไปก็จะเป็นที่อยู่ในการออกใบเสร็จและส่วนสุดท้ายคุณก็มา Confirm Order ของคุณอีกครั้งโดยกดเครื่องหมายถูก และกด Confirm and Pay ได้เลยครับ เมื่อกด Confirm and Pay ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับระบบก็จะให้คุณตรวจสอบความถูกต้องนะครับต่างๆของการสั่งซื้อสินค้าของคุณและคุณก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ได้เลยครับและระบบก็จะปรากฏเงื่อนไขต่างๆให้คุณยอมรับเงื่อนไขโดยกด yes เมื่อกดทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับระบบก็จะให้คุณเลือกวิธีการชำระ ซึ่งการชำระค่าสินค้าจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็จะเป็น wallet นะครับเป็นการชำระโดยการใช้เงินใน wallet ในระบบของคุณแบบที่สองก็จะเป็นการใช้ voucher ในการชำระค่าสินค้าแบบที่สามจะเป็นการ forward ส่งต่อไปให้ user อื่นในการชำระเงินให้กับเราแบบที่สี่นะครับ ทู ซี ทู พี จะเป็นการเลือกชำระแบบบัตรเครดิตแบบที่ห้านะครับก็จะเป็นการชำระโดยการโอนเข้าบัญชีโดยตรงของบริษัท VYVO ประเทศไทยนั่นเองนะครับ สำหรับ ทู ซี ทู พี เมื่อคุณกดเข้าไปแล้วนะครับระบบก็จะให้คุณเลือกเพื่อกรอกข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่คุณจะใช้ตัดเพื่อสั่งซื้อสินค้าในระบบออนไลน์นั่นเองนะครับ โดยคุณก็สามารถกรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวในส่วนของบัตรเครดิตของคุณที่จะชำระค่าสินค้าแล้วกด Continue เพื่อ Payment ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะชำระเงินในรูปแบบของการโอนนะครับคุณก็กดไปตรงที่ Bank Transfer ได้เลยระบบก็จะให้คุณเลือกการชำระเงินผ่านการโอนครับ และระบบก็จะแจ้งเลขบัญชีธนาคารที่จะให้คุณโอนเงินซึ่งก็จะระบุรายละเอียดขึ้นมานะครับโดยคุณเพียงแต่โอนชำระค่าสินค้าทั้งหมด สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทไปตามเลขบัญชีธนาคารที่ปรากฏอยู่ในหน้านี้แล้วหลังจากนั้นให้คุณส่งสลิปไปที่อีเมล thaiorder at vivo dot com หรือส่งไปที่ ไลน์ Official Vivo Thailand ได้เลยครับก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์ในการสั่งซื้อสินค้าของคุณนะครับในขั้นตอนต่อไปก็รอเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยทำการ approve order ของคุณก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้ากับบริษัท VYVO โดยสมบูรณ์ครับ